เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็มาถึงร้าน Reptarian นะครับ ร้านบาร์นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรแปลกตาคืบหน้าไหมนะครับ ที่เห็นเลยมีน้องเบียร์ก็ตัว สี่ร้อย สามร้อย นะครับ ก็น่ารักนะครับเฮ้ยราคาไม่แพงเหมาะสำหรับผู้เริ่มเลี้ยงนะครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปนะครับ
ค่ะ
<laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังตอนนี้ก็ยังเปิดเสาร์อาทิตย์พฤหัสปะหรือ
อ่าเปิดพฤหัสปิดฮะเปิด
พฤหัสปิด
ใช่เปิดเป็นวันอังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้
ใช่เปิดเยอะขึ้น
เปิดเยอะขึ้น
ใช่เพราะว่านี่มีลูกน้องใหม่
อ๋อ <laughs> ใครมาก็มา ตรงนี้ได้เลย บอกทางไม่ถูกก็โทรมาหาบาสเลยกัน จะรับหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไหม
<laughs>
เพราะเบียดก็ยังเยอะเนาะ
อันนี้ผมระบายออกไปเยอะมากแล้วฮะ
เอ้าเหรอ ระบายไปแล้ว
ใช่ ระบายให้แบบว่าโซนด้านหน้าเขาขายกัน
อ๋อ
<laughs> ใช่
อ๋ออ๋อ ที่โซนด้านหน้านี่คือของของของบาสหมดเลย
ถ้าส่วนใหญ่ฮะซะส่วนใหญ่
อ๋อ
ใช่
พวกนี้มันเป็นพ่อแม่หรือยังไซส์เนี้ย
เป็นพ่อแม่จนบางตัวมันปลดแล้วครับ
อ๋อ บางตัวก็เป็นปลดแล้ว
ใช่คือพวกนี้แนะนำว่าเอาไปแบบเลี้ยงเล่นได้ใช่แต่ถ้าแบบ
แบบว่า แบบว่าไม่อยากเลี้ยงตัวเล็กๆให้ใหญ่เลยก็พวกนี้เลย
ใช่ครับใช่
ราคาแพงไหม
พันเดียวครับ
พันเดียว
ใช่พันเดียวใช่
โหถูกมาก ใครอยากได้เบียร์ตัวใหญ่ๆที่แบบว่าขี้เกียจเลี้ยงตัวเล็กๆนะครับผม ไซส์ใหญ่เลย แน่นอนนะครับ โอ้เข้ามารู้สึกแรกเลยคือโอ้ยเย็นเหมือนอยู่คนละสวรรค์เลยครับ
<laughs> เพิ่งติดแอร์เพิ่งติดแอร์
ข้างนอก ข้างนอกร้อนมาก เวลก็มีอุ้ยเบียร์เยอะเยอะมาก
อันนี้คือน้อยลงเยอะมากเลย
หรอ
ใช่ครับ
โอ้นี้ระบายไปบ้างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลก็ไม่ อย่างเงี้ย ที่เป็นถึงข้อศอกเนี่ยฮะ medium ใช่ไหม
medium ครับ medium ครับ
ถ้า high ต้องหน้า
high คือหน้าแล้วก็ขาเนี่ยก็ลามขึ้นมาด้านบนอย่างนี้เลยนี่
อ๋อ
ใช่
ถ้า medium medium มันจะมีโอกาสเป็น high ไหมลูก
มีโอกาสเป็น high ไหมมีครับมีโอกาส
อ๋อ
ใช่มีโอกาส
คือมันขาวเยอะเนาะ
ใช่
หลุดออกมา อุ้ยมีอะไร อ๋อนี่เตกู
เลเตกูครับ
อ๋อนี่ red เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ เอามีอะไรด้วยเจอบิว
อันนี้หนูเจอบัวครับ
เจอบัว
หนูจิงโจ้ อันนี้
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
ลูกค้า อันนี้ลูกค้าสั่งไว้เตรียมส่งแล้ว
เจอบัว
ใช่หนูเจอบัวหนูจิงโจ้
อันนี้โตเต็มที่ยัง
โตเต็มที่แล้วครับก็จะใหญ่ได้กว่านี้นิดนึงมันเป็นอดัลแล้วอ่านี่ประมาณนี้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่
สวยมาก พวกนี้ราคาแพงไหมครับ
ตัวหนึ่งก็ประมาณพันห้าร้อยครับประมาณนี้
นี่ก็ไม่แพง พวกนี้ก็สามารถเพาะออกลูกได้เลย
ใช่ ในไทยยังยังไม่ได้ครับ
อ๋อยัง
ใช่ในไทยยังไม่ได้คือผมว่าผมเลี้ยงออกลูกแล้วนะแต่ไม่เลี้ยงตัวแม่มันไม่เลี้ยงลูก
ทำ อ้าว อ๋อ
อืมใช่
ออกลูกแล้ว พวกนี้ออกทีกี่ตัว
ใช่ เออผมได้มาสามไม่ไม่น่าจะเกินสี่ใช่
ได้สามไม่เกินสี่เอ้ยสามนี่ก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่ อ่าน่าจะ
สำหรับตัวแค่นี้นะ
ใช่ฮะ
อ๋อแต่ตอนนี้คือยังเป็นลูกนำเข้าอยู่
ใช่ตอนนี้เป็นนำเข้าเป็นชุดนำเข้ามานี่อันนี้ของเล่นใหม่
เอามีของเล่นใหม่ด้วย เฮ้ย
นี่
อะไรอะ
camel spider ครับ
Camel spider
ใช่ เออ
เฮ้ยสวยอะที่เป็น spider เพราะสีเหมือนอูฐเหรอ
เออเป็น spider เพราะว่าเขา
Camel อะ
อ่าเป็น camel เพราะว่าน่าจะสีเหมือนอูฐแล้วก็เขาทนทนด้วยไม่ต้องกินน้ำ
ไม่ต้องกินน้ำ
ใช่ครับเขาไม่ต้องกินน้ำเขากินน้ำจากเหยื่อ
ดุไหม
ดุไหมดุครับแต่ไม่มีพิษ
ดุแต่ไม่มีพิษ
ใช่ผมลองเอาขึ้นมือแล้ว
โดนไหม
ยัง
<laughs>
<laughs> เพราะว่าพวกนี้กรามเขาใหญ่กรามเขาใหญ่มากกรามเขาใหญ่กว่าหัวเขาอีกเห็นไหม
เขากัดแนวนี้เหรอ
กัดอย่างนี้ครับกัดกัดอย่างนี้เลย
อ๋อแนวนี้ อือหือ
ใช่เนี่ยนี่เขากำลังกัดอยู่เนี่ย
Camel spider โอ้โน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 
นี่เขาดุเขาดุเห็นไหมแตะนิดเดียว
เขานึกว่าอาหารมั้งบางครั้ง
เออมือเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาจะกัดนี่แหละ อ่า
พวกนี้ก็กินจิ้งหรีด
กินจิ้งหรีดกินหนอนครับใช่
อู้เท่อะ อันนี้เลี้ยงเพาะพันธุ์ได้ยังในไทยยัง
ตัวนี้เพิ่งเข้ามาครับไม่ได้เข้ามาสิบปีแล้วตัวนี้
เพิ่งเข้า ไม่ได้เข้ามาสิบปี
ใช่อันนี้ตัวนี้เพิ่งเพิ่งจะเข้ามาใหม่
ครับ
ใช่เพิ่งเข้ามาอีกล็อตหนึ่ง
ราคาเป็นไงมั่งแรงไหม
หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อยครับแล้วแต่ขนาด
โอ้ยก็โอเคอยู่นะ
เอออันนี้เป็นตัวเมีย
น่าสะสมอะตัวเมีย
ใช่ใช่
มีผู้เมียแตกต่างไหม
ตัวผู้ตรงตูดเขาจะรีบครับจะเล็ก
รีบไปไหน
อ่าจะรีบแบบกลับบ้านนะไปละ
<laughs> แล้วก็พวกนี้ตัวเมียก็คือจะอายุมากกว่าตัวผู้ปะ
เอ่อคือถ้าเป็นผสมปุ๊บส่วนใหญ่ตัวเมียจะกินตัวผู้เลยยังไงก็สั้นกว่าอยู่แล้ว
เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหแท้
คือผสมปุ๊บเขากินตัวผู้เลยนี่เขาดุเห็นไหมอันนี้คือ
Camel spider
ใช่ครับ
แมงมุมอูฐ
ใช่ชื่อมันเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆที่ผมไปอ่านอ่าน paper มาทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ทั้งแมงมุมแล้วก็ไม่อยู่ทั้งแมงป่องมันเป็นระหว่างกลาง
เอ้าเหรอ ไม่ใช่แมงมุม
ใช่
ไม่ใช่แมงป่อง
ไม่ใช่ครับเป็นระหว่างกลาง
ถ้าจะ search ดู YouTube ในเมืองนอกต้อง search อะไรเนี่ย
ก็ camel spider search ได้เลยใช่เจอเหมือนกันครับ
เจอเหมือนกัน อ๋อ
อ่า
ไม่ต้องกินน้ำเลย
ไม่ต้องครับกินจากเหยื่อ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ใช่
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ของเล่นใหม่
ได้ของเล่นใหม่ <laughs> เพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้า ฟอสซิลก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ
ยังมีครับยังมี
มีอะไรแปลกอีกไหมครับ บาสบอกไม่รู้ว่าว่าแปลกหรือเปล่า
อันไหนอันไหนคือแปลก
เออ นั่นน่ะสิ นั่นแหละ อันไหนคือแปลก
<laughs> ใช่
ก็อยู่กันจนชินแล้ว
ใช่อันนั้น camel เหมือนกัน camel เหมือนกัน
อ๋อ นี่ก็เหมือนกัน แล้ววัสดุอะไรทำไมมันหนักๆอ่ะ อันเนี้ย
อ๋อทรายล้วนๆเลยครับ
สารล้วนๆ
ใช่จริงๆถ้าจะเลี้ยงแบบว่าให้มันสบายใจกว่านี้ต้องเลี้ยงหนากว่านี้เลยทรายนี่ก็ใส่หนาแล้วต้องหนากว่านี้
อ๋อ สบายใจ
ใช่ก็คือแบบว่าเขาจะขุดรูลงไปอยู่ข้างล่างที่ผมเลี้ยงที่บ้านนะ
ครับอ๋อเขาขุดด้วย
เออ เขาขุดรูครับแล้วเขาเขาจะมาอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วเขาจะออกมาตอนกลางคืน เออแต่ตอนกลางวันอยู่ในรูใช่
อ๋อวันตอนกลางคืน พวกนี้ชอบอากาศแบบ
ร้อนครับ
ชอบร้อน
ใช่
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแมงป่อง พวกนี้แมงป่องพิษในกล้ามน้อยๆเงี้ย
เป็น deathstalker ฮะ
มีของไทยยังตอนนี้ไอ้แมงป่องช้างมีป่ะ
ไม่มีเลยครับตอนนี้มีแต่ตัว
เหรอ
deathstalker แล้วก็ Parabuthus trans
อ๋อ
ใช่
เท่อะ
อันนั้นกากอยฮะ
กากอย
ตุ๊กแกกากอย
ตุ๊กแกกากอยอ่ะเนี่ยก็คือแปลกของพี่นนท์แล้วเนี่ย
ตัวนี้ <laughs>
ตุ๊กแกกากอยไม่ใช่ตุ๊กแกขนตาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้ตุ๊กแกกากอยตัวนั้น crested นะ
อันนี้เขามีอะไรที่โดดเด่น
ตัวนี้เหรอมันตัวใหญ่ฮะ
เอาเหรอ
<laughs> ใช่แล้วมันก็เขาเลี้ยงเชื่องกันง่ายสีโตขึ้นสวยด้วยโตขึ้นจะออกสีแดงๆ
อ๋อ กากอยเก็กโก้ป่ะ
ตอนนี้ ใช่กาคอยเกโก้ใช่ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
นะ หรือตัวเดียว
ใช่ครับ
นี่จนหนอนเป็นเป็นดักแด้แล้วนะ
<laughs> ใช่เขากินไม่เยอะฮะแต่พอดีลูกน้องใส่ไว้เยอะ
พวกนี้คือเกาะผนังได้
<laughs> ใช่ครับตีนเหนียว
ตีนเหนียว
ใช่นี่ตีนเหนียว
เออเท่นะสายตุ๊กแกเนี่ยแบบ หน้ามาหน้ามาเมื่อกี้ก้อยกลับไปแล้วไม่ได้มาดูกับพี่นนท์นะครับเดี๋ยววันหลังพามาหัวกะโหลกเผือก
<laughs> ใช่แต่ว่า
เฮ้ย
เขาบอกว่ามันท้องอยู่ผมก็เลยไม่อยากไปจับมันเออนี่เขาบอกมันท้องอยู่
อ๋อ อันนี้คือโชว์หรือขาย
เออเก็บไว้ก่อนนะยังไม่ขาย
เพราะว่า
เพราะว่าเขาบอกมันท้องใช่ก็ดูดูทรงก่อนสักประมาณหกเดือน
มันท้อง พวก พวกเผือกเนี่ยมันเกิดจากที่เราเพาะหรือว่าเป็นคำฟุกธรรมชาติ
ตัวนี้เป็นลูกเพาะครับใช่แต่ว่าที่ตัวที่เกิดจากธรรมชาติมันก็มีฮะ
เป็นลูกเพาะแล้ว อ๋อ
ใช่แต่ส่วนน้อยฮะ
พวกนี้คือไม่ไม่ผิดพรบใช่ไหมครับ
ไม่ติดครับไม่ติด
อ๋อไม่ติด
เลี้ยงได้ปกติตัวธรรมดาก็เลี้ยงได้ฮะ
ตัวธรรมดาเป็นแบบไหนคือสีดำ
ตัว ตัวสีเอ่อเดี๋ยวนะ
พวกนี้ที่เขาบอกงูกินปลาคือพวกนี้ไหม
เอ่อใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะเรียกโดยรวมซะมากกว่าเพราะมันจะมีทั้งงูสายรุ้งงูหัวกะโหลก อันนี้ตัวธรรมดา
อ๋อ ตัวธรรมดา
ใช่
ดุไหม
ธรรมดาไม่ดุครับแต่ว่าจับจังหวะแรกชอบงับ <laughs> นึกว่าเป็นปลา
อ๋อ คือเขาก็จะฮุบงับจังหวะแรก
อ่า ใช่แต่ว่าขึ้นมือแล้วก็นิ่งๆฮะหัวกะโหลก
เป็นงูไทยที่เลี้ยงได้ถูกกฎหมายนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อกินปลากินกุ้ง
กินปลาครับใช่
ดุแค่จังหวะแรก
ใช่ครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เพราะว่างูพวกนี้เป็นงูที่ค่อนข้างตะกะ
อ๋อเคยโดนงับไหม
ใช่ เคยครับเคยเคยอยู่แล้ว
เลือดไหมไซส์เนี้ย
ก็ก็เลือดเลือดปกติ
เอาไซส์นี้เลือดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
ผม้โดนเข้าตรงนี้แต่เป็นตัวเผือกงับนะ
ตัวเผือก
<laughs> ตัวเผือกตัวเล็กงับอืม
ถ้าอย่างอันนี้คือ normal ธรรมดา
ใช่ครับ
แพงไหม
สี่ร้อยครับ
โอ้หลักร้อย
ใช่ตัวนี้สี่ร้อย
โอ้สบาย
เดี๋ยวนี้เลี้ยงง่าย
อย่างนี้ถ้าน้องๆสนใจนี่ส่งได้ไหมเนี่ย
ส่งได้ครับส่งได้
เป็นน้ำส่งได้ใช่ไหม
ส่งได้ทั่วไทยส่งได้ใช่ก็มีส่งหลายแบบให้เลือก
ส่งได้ทั่วไทย เฮ้ยเท่อะ
ใช่ตัวนี้เลี้ยงง่าย
แต่ถ้าเป็น เผือกอย่างนั้น
ตัว สามหมื่นห้าครับขาย
สามหมื่นห้า
ใช่
คือไซส์โตหรือไซส์เล็ก
ไซส์นี้ไซส์นี้ถ้าไซส์เล็กก็ประมาณหมื่นหนึ่งใช่
ไซส์นี้ อ๋อไซส์เล็กหมื่นหนึ่ง
ใช่
เออเฮ้ยเฮ้ยน่าสนน่าสน
ไซส์นี้ ใช่ตัวนี้เลี้ยงง่าย
เต่า common โอ้โหแมงมุมเยอะแยะนะครับ เฮ้ยตัวเล็กๆไหม
ก็ได้นีครับ
โอ้ตัวนี้นี่ไซส์นี้
ไซส์สลิง
ตัวที่ซื้อบาสไปยังอยู่เลย
แล้วฮะ
สองสองคาบแล้วแต่ดูไม่เป็นนะคาบสุดท้ายดูยังไงอ่ะ
ข้าวสุดท้ายดูยังไงหมายถึงว่า
แมงมุมที่มันถึงขั้นสุดท้ายแล้วอ่ะ
อ๋อถ้าตัวเมียตัวเมียใช่ไหมที่พี่เอาไปโอ้มันได้อีกน่าจะโตได้อีกนะ
ใช่ตัวเมีย ต่อได้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่
สองร้อยบาทอุ้ยตัวน้อยถูกอ่ะ
ใช่ครับ
สองร้อยบาท
สองร้อย
โอ้แต่ที่พี่ซื้อไปขนาดนั้นน่าจะหลายปีป่ะ
อุ้ยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วบางพี่ที่พี่ซื้อไปเออปีหนึ่งแล้ว
ใช่ ตัว อายุทักกว่าตอนเนี้ยอายุประมาณ ได้สักแค่ไหน
น่าจะสองปีมั้งครับใช่เพราะว่าตอนนั้นที่พี่เอาไปมันก็น่าจะปีเพราะมันใหญ่แล้ว
สองปีขึ้น ใช่ใช่
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่
พวกนี้เหรอผมว่าเดือนประมาณเดือนเดียว
ตอนเนี้ย อ๋อเดือนเดียว
ไม่ไม่เกินนั้นนะ <laughs> ยังสลิงอยู่เลยยังเล็กอยู่เลย
เฮ้ยเท่ว่ะตัวเล็กไม่ค่อยได้เห็นนะ เออ นี่ โอ้ spider camel spider
ใช่ครับผม
โอ้ออกมาหลายตัวเนาะ
ใช่ผมเอามาเยอะเอามาดี
แล้วพวกหัวกะโหลก normal เนี่ยมันก็เป็นลูกเพาะแล้วใช่ป่ะ พวกเนี้ย
ใช่ครับพวกนี้ลูกเพาะครับ
อ่ะแล้วอยู่ในน้ำไข่ยังไงอ่ะไข่หรือเป็นตัว
อ๋อลูกเป็นตัวครับ
อ๋อลูกเป็นตัวเอาถึงว่า
พวกนี้เอาลูกเป็นตัว ออกมาทีก็ออกมาเยอะ
ออกลูกเป็นตัว
ใช่ครับออกในน้ำนี่แหละ
เฮ้ยเท่
อ่านี่พี่ฟันฉลาม
โอ้ เดี๋ยวฉลามฉลามสมัยนี้หรือฉลามฉลามสมัยก่อน
เมกะโลดอนนะ
เมกโกโลดอน
อ่าเมกะโลดอนฉลามยักษ์
หู
อันนี้คือฟันซี่เดียว
ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ยดูไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ดูไม่ได้อันนี้คือซี่เดียวพี่เทียบดูว่าอันนี้คือ
อ๋อ อ๋อนึกว่ารู้ โอ้โห
กรามของฉลามบูชาร์กของปัจจุบันนะ
อันนี้ ของปัจจุบัน
อันนี้คือซี่หนึ่งของเขาของปัจจุบันและเทียบกันดูซี่นี้ซี่หนึ่ง
ซีเดือน โหตัวมันไม่เท่ารถบัสเลยวะเนี่ย
ก็น่าจะกรามเขาน่าจะกว้างเท่าร้านเนี้ย
กาม
เฉพาะกรามเขาแบบเนี้ย
สุดยอดแล้วทำไมมันคนละสีอ่ะ
กว้างเท่าร้านเขา จากคนละที่คนละประเทศฮะตัวนี้จากอเมริกา
อ๋อ อือฮะ
ตัวนี้จากอินโดนีเซีย
แต่คือเป็นชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกันแต่ว่าด้วยแร่อะไรที่อยู่รอบๆใช่ใช่มันก็จะกระจายเข้ามาในตัวฟอสซิลก็จะเป็นคนละสีกัน
ที่มันกบฝังอยู่อะนะ อ๋อ
ใช่
ใครสนใจเรื่องฟอสซิลนะครับ มีหมดเลยมีเยอะมากนะฮะ
ใช่ครับ
อยากได้อะไรก็มาเลือกๆดูส่วนมากพวกนี้คือเขาก็สะสมใช่ไหม
สะสมครับส่วนใหญ่มีผมพี่เรนเอามาทำสร้อยทำอะไรของผม
<laughs> ที่มันเป็นราคาที่มันแพงที่สุดเยอะๆส่วนมากมันเป็นแนวไหน ที่ราคาสูงอะ
แพง มันบอกไม่ได้พี่เพราะมันมีหลายชนิดหลายแบบฮะ
ที่เขาเล่นกันนะ
ที่เขาเล่นกันถ้าส่วนใหญ่ที่แพงๆก็จะเป็นฟันทีเร็กซ์
พันทีเล็ก
ฟันฟัน
ฟัน
ใช่ซี่หนึ่งก็เป็นแสนนะ ซี่หนึ่งซี่หนึ่ง
ซี่หนึ่งเหรอ แล้วอย่างเงี้ยมันพิสูจน์ได้ไหมว่ามันใช่หรือเปล่าอย่างเราซื้ออย่างเงี้ยมันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เอ่อ ถ้าเกิดในไทยอ่ะมันพิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าเมืองนอกมันมีที่พิสูจน์อยู่มันมันมีที่อะไรอย่างนี้อยู่
อ๋อ มันมีวิธีใช่ไหม
ใช่ครับใช่แต่ในเมืองไทยมันไม่ได้ก็ต้องสังเกตจากความชำนาญโดยรวมของเราซะมากกว่าใช่ก็ต้องค่อยๆศึกษากันไป
อืม เหมือนเล่นพระ
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นก็คอยต้องต้องมี
อ่า
loupe คอยส่องนู่นนี่นั่น
อ๋อต้องมีส่องด้วย
แล้วก็มีบางทีก็ต้องใช้อินฟราเรดใช้ไอแสง black light อะ ตรวจดูฮะมีหลายอย่าง
อ๋อ คือถ้าผ่านตาบ่อยๆเยอะๆก็จะจำได้
ใช่เหมือนเราเราเลี้ยงงูใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
แบบงูอะไรเลื้อยผ่านปุ๊บรู้เลยงูอะไรแต่ชาวบ้านปุ๊บไม่รู้
อ่า ใช่
แต่เขาจะบอกว่างูอะไรไม่รู้
อ๋อ อีกหนึ่งวงการ
ใช่อันนี้คือผมกำลังเริ่มทำเรื่อยๆอีกหน่อยเดี๋ยวร้านข้างๆก็เปิดร้านตรงนี้ข้างๆอาจจะเปิด
อ่ะ ครับ เปิดคือเฉพาะฟอสซิล
อาจอาจจะเป็นพวกฟอสซิลอยู่ร้านข้างๆอาจจะแยกออกมา
อ๋อเออน่าสน ก็เอาจริงๆอ่ะก็เพิ่งเพิ่งรู้เกี่ยวกับเรื่องฟอสซิลก็ร้านบาร์นี่แหละตั้งแต่ที่มารอบที่ก่อนนะว่าเอ้ยเมืองไทยมีเล่นกันด้วยเหรอเพราะว่าบางครั้งไม่รู้ว่าเอ้ยมันยังมีวงการนี้ใช่ไหม
อืมมันน้อยครับเมืองไทยเขายังน้อย
ยังเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่
ใช่ยังไม่ใหญ่ครับส่วนนี้ที่ใหญ่กว่าก็เป็นพวกแร่อ่าใช่ไหม
แร่
ใช่พวกที่เขาเล่นแร่ขายหินขายแร่กันที่เอาทำข้อมูลข้อมือนั่นแหละแต่ว่าล่าสุดก็มีร้านแร่เขามาติดต่อไปแล้วเริ่มเริ่มเอาไปส่งขายร้านแร่เหมือนกัน
อ่า ครับ อ๋อเอออาจจะเอาไปทำแบบทำแหวนนะอ่าฟันทีเล็กซ์นี
อ่าใช่ใช่ อ่าประมาณนั้นก็ก็มีคนเราไปทำอยู่
่ และเมื่อกี้ก็มีเตกูด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเตโก
มี red แล้วก็
มี black and white ฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้ <coughs> ตัวนี้มันมีตำหนิ
black and white เฮ้ยทำไมถูกจังอ่ะ อืม
ปลายหางเขาขาด พวกเกรด A ผมขายไปหมดแล้วเหลือแต่เกรด B หมดแล้ว เนี่ยเหมือนของพี่ไหมจังหวะแรกถูกไหมถูกไหม
เออ เฮ้ยของพี่จะโหดกว่านี้
อ๋อเหรอนี่ของผม
ใช่ เฮ้ยแต่ก็
นี่นี่
คล้ายๆกันคือแบบแหงนๆมองใช่ไหม
อย่างนี้ไหม อ่าแต่พอพอจับปุ๊บก็จับได้
จับแล้วก็แล้วกัน
ใช่นี่ black and white
อ่า
นี่ตำหนิเขาอยู่ที่หางก็เลยถูก
อ๋อเฮ้ยแต่คุณนี้งอกไหม
งอกแล้วเนี่ยอันนี้คืองอกแล้ว นี่คืองอกแล้วครับ
อ๋อ เฮ้ยใครเริ่มเลี้ยงอะโอเคเลยห้าพันห้าใช่ไหม
ถูกนะเออใช่ห้าพันห้า
ใช่เลยอ่ะ โอ้สมัยก่อนไปซื้อมีตำหนิกันต้องเจ็ดแปดพัน เออ
<laughs>
อ่ะก็ฝากด้วยนะครับร้านเลสเรียเรียเรียนนะครับ
Reptarian นะ
ลิ้นรัวไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้คืออยากถามอะไรก็ถามบาสมาคอนเซปต์ร้านว่าอะไรนะ
เออตอบช้าแต่ตอบชัวร์
นี่ตอบช้าแต่ตอบชัวร์นะครับผมไม่ทอดทิ้งลูกค้าโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ใช่ฮะ ใช่ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ